คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ คืออยากเลิกคนนี้มากเลย แต่ว่าใจมันยังรักอยู่อะมันอยู่กับเขาแล้วมัน happy มีความสุข แต่ก็รู้แหละมันมีบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าก็ยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตต่อในความสัมพันธ์แบบเนี้ยต่อไป แล้วมันก็จะเป็นสถานการณ์ที่ว่าสมองกับหัวใจตีกันอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่สับสนค้างคาแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ถ้าคุณกำลังเจอความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ ลองดูซิว่ามีข้อไหนตรงกับคุณบ้าง เพราะวันนี้ผมจะมาทำคลิปที่ชื่อว่ามันจะมีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้คนเราเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่อยากเลิกแต่ยังรักอยู่ได้บ้าง มาเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือเผลอไปรักคนไม่ดีครับ อันนี้หลายคนน่าจะเป็นกัน คือเราเนี่ยดันไปรักคนที่สมมตินะเจ้าชู้ ถามว่าทุกคนรู้ไหมว่ารักคนเจ้าชู้มันไม่ดี รู้ว่ารักคนเจ้าชู้เนี่ยมันจะเสียใจ มันจะระแวง มันจะอกหัก คือในมุมของเหตุผลเนี่ยเรารู้หมดว่าอะไรดีหรือไม่ดี ถูกหรือผิดกับตัวเราเอง แต่บางทีหัวใจเราเนี่ยมันอยากไปทางนึงไง เพราะอะไร อยู่กับเขาแล้วมีความสุขอะรักเขาอะมันเลยทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกสับสน ใจหนึ่งก็อยากเลิก เพราะเหตุผลมันบอกว่าต้องเลิก แต่ใจหนึ่งก็อยากคบต่อ เพราะหัวใจมันบอกว่าเรารักเขา ไหนใครเจอสถานการณ์แบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาหน่อยครับ ต่อมาข้อที่2ครับก็คือเป้าหมายชีวิตไม่สอดคล้องกับความสัมพันธ์ เรารู้ว่าอีก6เดือนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปเรียนต่างประเทศละ แต่เราเนี่ยดันเพิ่งคบกับแฟนมาไม่นาน ก็รักแฟนมากเลย จะถามว่าให้เลือกอนาคตกับเลือกแฟน มันก็เลือกยาก อนาคตตัวเองก็รัก แฟนก็รัก แต่ก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าไปต่างประเทศปุ๊บแยกกันอยู่ ความสัมพันธ์ของเราจะมีปัญหากัน เพราะเรารู้ว่าต่างฝ่ายต่างเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เกิดการตัดสินใจว่าเฮ้ยหรือต้องเลิกดีวะ เพราะว่าอนาคตตัวเองก็สำคัญมากๆ ก็เลยกลายเป็นว่าเลือกตัดความสัมพันธ์ทิ้ง ทั้งๆที่ก็ยังรักแฟนอยู่ ไหนใครเจอข้อนี้บ้างครับ เป้าหมายชีวิตของตัวเองไม่สอดคล้องกับการมีแฟน พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาหน่อยครับ ต่อมาข้อที่3ครับคือปัญหาที่แก้ไม่ได้ครับ สมมุติเรารักคนคนหนึ่งมากๆเลย ทุกอย่างเข้ากันได้ดีหมด ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ เคมี โปรไฟล์ต่างๆ แต่ดันครอบครัวแฟนดันไม่ชอบเรา ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ หรืออาจจะเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง และแฟนเราก็ดันเป็นคนที่รักครอบครัวซะด้วย เจอครอบครัวบ่อย แล้วก็พาเราไปตลอด แต่ว่ามันเกิดความรู้สึกอึดอัดทุกครั้งที่เราต้องไป ถ้าเราไม่ไปก็จะเจอความรู้สึกที่ว่าไม่เคารพครอบครัวเขา ไม่รักครอบครัวเขา ก็เลยกลายเป็นความอึดอัดที่ต้องกลับมาบ้านทะเลาะกันตลอด พอทะเลาะกันบ่อยเข้าบ่อยเข้า ก็ทำให้เกิดการเลิกกัน ไม่ใช่เพราะเราเข้ากันไม่ได้ แต่เป็นเพราะว่าครอบครัวเขาไม่รับเรา และนี่เป็นปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ ก็เลยต้องเลิกกันไป ไหนใครที่เจอปัญหาที่แก้ไม่ได้ประมาณนี้บ้าง และทำให้ต้องเลิกกัน ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับ ต่อมาข้อที่4ครับ ก็คือความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปครับ คนบางคนครับคบกันมานานเป็น10ปี คบกันไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่จู่ๆความรู้สึกมันก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะหวานกับคนนี้แล้ว ไม่รู้สึกว่าอยากจะหอมแก้ม อยากจะสวีท อยากจะอะไรแล้ว ถามว่าคนนี้สำคัญในชีวิตเราไหม สำคัญ แต่กลับรู้สึกว่าเฮ้ย ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว เหมือนเพื่อนสนิท เหมือนเป็นครอบครัว รักไหม รักแต่มันไม่ใช่เหมือนแฟนอีกต่อไปแล้วแล้วก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าเลิกกันไปดีกว่าซึ่งคนส่วนมากจะใช้เหตุผลกับสถานการณ์แบบนี้ว่าหมด passion ในใครเคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างลองคอมเมนต์มาหน่อยครับต่อมาข้อที่5ครับก็คือต้องการอิสระครับคนบางคนครับคบกับแฟนมานานหลายปีแล้วก็รู้สึกว่าเราก็รักแฟนนะแล้วแฟนเราก็รักเรามากรักมากจนแบบอยากตัวติดกับเราตลอดเวลาพอจะไปกับเพื่อนปุ๊บก็ว่าแล้วอาจจะไม่ว่าเยอะแต่มีงอนมีต้องเคลียร์กันหรืออยากใช้เวลาส่วนตัวก็หาว่าอุ๊ยไม่อยากอยู่กับฉันหรอฉันน่าเบื่อใช่ไหมเลยอยากอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้เกิดการรู้สึกโหยหาการอยู่คนเดียวแรกๆอาจจะไม่เป็นไรเพราะว่าก็รักแฟนไงโอเคไม่เป็นไรแต่พออยู่ไปอยู่มาความรักมันก็ยังมีอยู่แหละแต่ความโหยหาที่อยากอยู่กับเพื่อนอยากอยู่คนเดียวมันกลับมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเมื่อไหร่ที่ความโหยหาพวกนั้นมันมากขึ้นจนมากกว่าความรักเมื่อไหร่นั่นอาจจะเป็นตอนที่ความสัมพันธ์เนี้ยถึงจุดจบแล้วก็ทำให้ทั้งสองคนต้องเลิกกันในใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยครับและนี่ครับก็คือเหตุผล5ข้อที่คนเราเลิกกันทั้งที่ยังรักกันอยู่แล้วก็ไม่ได้อยากเลิกด้วยแต่มันจำเป็นต้องเลิกจริงๆข้อที่1ก็คือเผลอไปรักคนไม่ดีข้อที่2ก็คือเป้าหมายในชีวิตไม่สอดคล้องกับการมีแฟนข้อที่3ก็คือมีปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ในความสัมพันธ์ข้อที่4ก็คือความรู้สึกที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาข้อที่5ก็คือรู้สึกว่าต้องการอิสระในใครมีข้อไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาหน่อยครับหรือถ้าหากว่าใครอยากปรึกษาเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าสนใจคอร์สออนไลน์คุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ